สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ State of Survival นะ <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาคารแล้วกันนะสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะ พอเราเริ่มเล่นอ่ะเขาก็จะบังคับให้เราสร้างไอ้ตัวนี้ครับฟาร์มนะที่ใช้แบบผลิตมะเขือเทศเนี่ย ตาม quest นี่คือมันให้เราสร้างอย่างละ2อันครับฟาร์ม2อันแล้วก็ ที่ฟาร์มไม้2อันนะ ผมก็สร้างไว้แค่นี้ครับแล้วแทบจะไม่ค่อยได้ใช้นะเอาจริงๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วพวกมะเขือเทศกับไม้อ่ะผมจะได้จากการแบบไปตะลุยมามากกว่าครับ ไปไล่แบบฟาร์มจากพวกซอมบี้ไปไล่เก็บจากพวกซอมบี้อะไรแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมได้เยอะกว่าครับหรือไม่ก็ไปนี่เลยครับ พวกโรงงานร้างอ่ะแบบนี้ครับเนี่ยมีฟาร์มร้างแบบนี้ครับมันจะมีอยู่ 64,000 แล้วก็ส่งทหารเข้าไปเก็บครับ มันจะได้เยอะกว่านะสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่ไงแต่คนที่แบบนานๆเล่นทีหรือเลเวลเยอะๆนี่เขาก็อาจจะสร้างเยอะนะเพราะผมไปดูบ้านคนอื่นนี่เขาสร้างกันเยอะมากนะแต่ผมมาเล่นใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าเราเล่นแค่วันสองวันแรกเนี่ยมันยังไม่จำเป็นครับตัวเนี้ยผมยังไม่ค่อยสร้างนะผมก็สร้างตามที่ quest ต้องการแค่ อย่างละ2อันเนาะทีนี้เรามาดูอาคารครับนี่คือตัวอาคารหลักนะทุกคนนะก็คือ HQ ครับเอาไปย้ายมันเฉยเลย มันคือฐานทัพนั่นเองนะศูนย์บัญชาการนะครับ เข้ามาก็จะมีให้เลือกอัปเกรดนะมีให้เลือก buff เบิฟอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกเราเริ่มเล่นใหม่นะแต่ว่าหลักๆคือตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัวหลักที่เราต้องคอยอัปเกรดมันตลอดนะเพราะมันจะเป็นตัวบ่งบอก limit ครับ อย่างตัวนี้ผมอัพมันถึงเลเวล10เนี่ยเท่ากับว่าเนี่ยมันจะมีป้ายบอกตรงนี้ครับว่าเลเวล10นะอาคารอื่นผมก็จะสามารถอัปเกรดมันได้ถึงเลเวล10ครับ บางอันก็อาจจะไม่ถึงนะอันไหนสำคัญเราก็จะอัพก่อนครับมันจะเป็นคล้ายๆกับ limit cap อะตัวนี้จะเป็นตัวปลดล็อกนะซึ่งการจะอัพตัวนี้เนี่ยมันก็จะบังคับอีกครับทุกคนนะถ้าสมมุติว่าเราจะกดอัปเกรดมันอะบางทีมันก็จะบอกครับว่า จะอัพตัวนี้ได้เนี่ยต้องไปอัปเกรด โรงงานนั้นโรงงานนี้ก่อนครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้ครับ สถานีตำรวจนะแล้วก็จะมีพวกนี้ครับบางทีก็จะบอกว่าเอ้ยต้องอัพโรงฝึกทหารนะครับโรงนั้นโรงนี้ให้ถึงเลเวล10อะไรเงี้ย ถึงจะอัปเกรดตัว HQ ได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องคอยดูนะยิ่งเราอัปเกรดครับมันก็จะยิ่งมีผลนะทุกคนนะอย่างตัว โรงฝึกทหารอย่างเงี้ยพอเราอัปเกรดปุ๊บมันก็จะฝึกทหารชนิดใหม่ได้ครับ อย่างตัวเนี้ยอย่าง crossbow ตัวนี้นะเขาก็จะบอกครับว่า ถ้าจะอัพถ้าจะสร้างตัวนี้เนี่ย ก็จะต้องมีโรงเนี่ยโรงฝึกทหารตัวนี้นะครับเลเวล13ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ผมเพิ่งจะเลเวล10นะ ก็ถ้าเลเวล13ขึ้นก็จะได้แบบทหารสีฟ้าแล้วนะทุกคนนะ หรือว่าโรงนี้ครับโรง Research Lab ตัวนี้นะ เนี่ยพอผมกดอัปเกรดเห็นไหมเขาก็จะบอกว่า ต้องมีฐานทัพหรือว่าไอตัวศูนย์บัญชาการเนี่ยเลเวล11ก่อนครับแล้วก็จะมีใช้ของนิดหน่อยนะเป็นหลักแสนสองแสนอันนี้ไม่ยากครับเพราะว่าพอเล่นมาสักพักนึงเนี่ย เราส่งทหารเราไปแบบไปเก็บของมาได้อะมันก็จะง่ายครับมันก็ไม่ได้ยากมากนะที่เหลือคือมันใช้เวลาครับในการอัปเกรดนั่นเองนะเนี่ยใช้เวลา1ชั่วโมงอ่ะถ้าจะอัพฐานนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอัพ ตัวสถานีตำรวจอยู่นะครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยคิว full นะคือคิวเต็มนะคิวก็คือตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมมันมีให้เรา2คิวครับคิวแรกนี่คือฟรีนะคิวที่2นี่ใครอยากจะปลดล็อกนะ ก็ นี่ครับใช้500เพชรนะในการปลดล็อก2วันครับทุกคน เราสามารถใช้2คิวได้นะก็สามารถอัปเกรดโรงงานได้แบบพร้อมกัน2โรงอะไรเงี้ยนะ พอเลเวลประมาณเลเวล7เลเวล8ขึ้นมามันเริ่มใช้เวลาครับเนี่ยตอนนี้เลเวล10นี่ใช้แบบโรงละ1ชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มอัปเกรดช้าละผมบอกเลยว่าสายฟรีก็จะเริ่มมาตันตรงนี้นะครับเสร็จแล้วที่เราอย่าลืมอัปเกรดนะทุกคนก็คือตัวนี้ครับประตูนะประตูรั้วเนี่ยอัปเกรดได้ด้วยนะทุกคนนะ ยิ่งเราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะบอกตรงนี้ครับมันก็จะป้องกัน พวกซอมบี้มาบุกได้นะตอนที่เราไม่ได้เข้าเกมครับบางทีก็จะมีซอมบี้มาบุกนะมันก็จะมีแบบเวลาบอกให้ว่าเนี่ยผมกด more detail เห็นไหมถ้าเลเวล10ครับตัวกำแพงก็จะมีแบบ barricade durability นี่ก็คือเหมือนเลือดมันครับเหมือนเลือดมันเวลามันโดนโจมตีแล้วมันจะอยู่ได้แบบกี่วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเวลาที่แบบมันจะมาโจมตีบ่อยหรือเปล่าหรือว่าโจมตีช้าลงแล้วก็มีความแรงครับความแรงของประตูนะ Battle Power ครับเวลาโดนบุกเวลามีคนส่งกองทัพมาบุกอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเราต้องคอยอัปเกรดมันด้วยนะตัว barricade นะครับอย่าลืมนะปกติเราก็จะใส่ฮีโร่เข้าไปได้ครับเนี่ยมายืนเฝ้าตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้ผมใส่ไปได้2ตัวนะครับจะใส่ตัวที่3มันบอกว่าต้องเลเวล11ก่อนนะถึงจะใส่ได้ครับตัว Research นี่อย่าให้มันว่างครับทุกคนครับพอมันแบบมันว่างนี่เราต้องพยายามแบบไปอัพเลยครับ หลักการของผมคือผมพยายามจะอัพให้มันแบบเปิดให้มากที่สุดครับเนี่ยอันนี้มันบอกว่าต้องเลเวล11ถึงจะเปิดได้ครับพยายามเปิดสายครับผมก็จะคอยอัพแบบนี้ครับให้มันเปิดเส้นให้มากที่สุดครับแล้วเราก็กดรูปมือตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะให้เพื่อนเรามากดช่วยได้ครับพอเล่นมาประมาณเลเวล9หรือเลเวล9ครับน่าจะประมาณเลเวล9นะเราจะได้อาคารตัวนี้มาครับ มันคือโบสถ์เก่านะโบสถ์เก่าครับตัวนี้มันจะช่วยให้เวลาแบบปกติเราอยากจะช่วยเพื่อนใช่ไหมเราต้องกดเข้ามาตรงนี้ครับกดเข้ามาที่กิลแล้วก็มาที่ help ตรงนี้นะแล้วก็จะมี list ขึ้นมาให้ครับแต่ถ้าเรามีโบสถ์แล้วอ่ะมันจะเป็นรูปมือขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วเราก็มาคลิกที่รูปมือครับมันก็จะเป็นเหมือน shortcut อ่ะเนี่ยเห็นไหม มันจะง่ายขึ้นครับ ในการเข้าไปกดช่วยเหลือเพื่อนนะ แล้วเราก็จะแบบสามารถขอให้เพื่อนเราเนี่ย มาช่วยคุ้มกันเราได้ด้วยนะ reinforcement ครับ หน่วยสนับสนุนนะ เวลาพอเลเวลเยอะๆไง เดี๋ยวแบบมีแบบคนมา war มาตีเราอะไรเงี้ย เราก็ขอให้เพื่อนเราแบบมาช่วยเราได้ครับ ยิ่งเลเวลเยอะมันก็จะแบบ รองรับ พวกให้เพื่อนเราส่งกองทัพอะมาช่วยเราได้เยอะขึ้นนะทุกคนนะ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ Command Station นะ ตัวนี้เป็นแบบ เอาไว้ใช้ขยายขนาดครับไอ ขนาดกองทัพอะที่เราจะไปลุยบอสครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ ไม่ค่อยได้ไปลุยบอสก็ตัวนี้ยังไม่ค่อยสำคัญนะ ยังไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ Intel นี่ก็จะแจกของเรื่อยๆนะ ไอตัว ซากเครื่องบินเนี่ย มันมีเรดาร์อยู่เนี่ย แล้วมันก็จะคอยแจกของเราครับ ก็อย่าลืมมากดเอาด้วยนะ แค่นั้นเองครับ นี่ก็คืออาคารนะทั่วไปครับทุกคน จะประมาณนี้นะ ซึ่งการจะได้อาคารเพิ่มมาแต่ละอย่างอ่ะ ก็จะต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมไปบุกยึดสองอาคารนี้ได้อีก ผมก็จะได้อาคารใหม่มาอีก2แบบครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เราก็จะประมาณนี้ครับ ค่อยๆเล่นไปตามเนื้อเรื่องค่อยๆเปิดไปนะ แต่หลักๆสำคัญที่ทุกคนจะต้องคอยอัปเกรดอยู่เสมอก็คือนี่ครับ 1 คือ Headquarter นะ ก็คือศูนย์บัญชาการนะครับ 2 ก็คือตัวนี้ครับ Storage นะ Warehouse ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ขยายนะ ช่องเก็บของครับ ให้เราสามารถเก็บไม้เก็บเหล็กเก็บอะไรงี้ได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็จะมีแบบยังไงอ่ะ มันจะ protect ของเราด้วยครับ มันก็จะบอกว่า มันจะ protect ของเราประมาณแบบ500,000ไหมล้านหนึ่ง500,000ครับ500,000มัน300บวก200ไงตกประมาณ500,000ครับ เวลามีคนมาปล้นเนี่ย ยังไงของเราก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับ มันก็จะไม่ลดไปกว่านี้อะไรเงี้ยนะ ยิ่งเลเวลเยอะนะ มันจะยิ่งป้องกันของเราได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อันดับ3ก็คือตัวนี้ครับโรงฝึกทหารนะ ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งฝึกทหารตัวเก่งๆได้ครับเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราเลเวลแรกมันจะสร้างได้แต่ตัวแบบนี้ครับ ตัวกากๆแบบนี้อะไรเงี้ย พอเริ่มเลเวลเยอะขึ้นมันก็จะแบบมี shotgun อะไรเงี้ย มีแบบโล่ มีเหล็ก นะ มีปืนโหดแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ พยายามทำคลิปสั้นๆเนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ